เดี๋ยวให้ดูเรื่องแปลกๆครับ ดูนะครับ ตรงนั้น เห็นไหมครับ มองไป นู่นตรงรถตู้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดึงเข้าไปใกล้มันจะมีรถตู้ทึบอยู่ใช่ไหมครับ ฝนจะตกอยู่แต่ช่วงนั้นครับ ตอนนี้ที่อู่ ลมแรงนะครับ แต่ว่าเม็ดฝนยังไม่มีสักเม็ดเลย นะ ก็ยังแปลกใจอยู่นะมันตกอยู่แต่ตรงนั้นนะครับนั่นนะ โอ้โห <laughs> อันนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับ เมื่อกี้ตกที่อู่ปล่อยๆมาลินเฉยๆนะ ตอนนี้กำลังมาค่อยๆค่อยๆขยับมาขยับมา รถคุยก็จอดอยู่นี่ครับ เดี๋ยวก็ต้อง ล้างน้ำฝนไปอีกรอบก่อนแล้วกัน เพราะว่า อ่าน่าจะเป็นวัน วันจันทร์ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ผมถึงจะได้เอารถไปให้ครูเอ นะครับ เช้ามืดของวันจันทร์เลย น่าจะออกจากกรุงเทพก็ประมาณตีหนึ่งตีสอง นะครับ มีเหตุการณ์ต้องเลื่อนนิดหน่อยครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับรถนะครับ รถเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าผมต้อง อ่าไปทำธุระพาครอบครัวไป อ่าต่างจังหวัดก่อนนะครับ ก็มารอ ดูกันว่าอ่า จะไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะฮะโอ้ยฝน กระจกกระจกกระจกรถฝนตกมาแล้ว อ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อน มาแล้วครับ ตอนนี้มันมาแล้ว มันมาจริงแล้ว เฮ้ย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  อุ้ย อุ้ยวันเมื่อวันก่อนก็ไปแผ่นหนึ่งแล้วครับ โอ้ยหลุดออกไปแผ่นหนึ่งแล้ว ตอนนี้มาแล้ว บรรยากาศในกรุงเทพก็ ฝนฟ้าคะนองแล้วครับผม นะฮะยังไม่ได้โทรไปถาม ฝั่งบุรีรัมย์เลยครับ ทีมงานไม่รู้ว่าจะโดนพายุถล่มหรือเปล่า ตอนนี้ในกรุงเทพก็ถล่มลงมาแล้วนะครับ ตกลงมาแล้ว อู้ตกแรงด้วย ฟังเสียงฟ้าแล้วกันนะครับ อืม โอ้ยพี่น้อง ดูดูดู เฮ้ยสังกะสีสังกะสี สังกะสี จอดเลยถอยจอดตากฝนเลย เราประหยัดน้ำช่วยชาติ เออเข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าเป็นเรือแล้ว นี่ พ่อพ่อระวังสังกะสีปิว ลมดูดูลมดูลม นี่ให้ดูลมครับ ดูดูความแรงของลมครับ ตอนนี้สังกะสีเปิดแล้วครับ สังกะสีเปิดแล้ว เปิดแล้ว ตายตายตายพี่น้อง สังกะสีเปิดแล้ว สุดแล้ว โอ้ย ทุ่มเทขนาดวะ สร้างกิจนี่ สีตั้งในก็ได้ดอก ยืนสีตั้งใน โอ้ย ฝนตกห้ำ
ทุกคนที่มองรอบไว้รอบมัน
อืม อันนี้ผมประกอบไฟ กันชนหน้าให้เรียบร้อยครับ ข้างหลังให้เรียบร้อย อันนี้รอบคันครับ คันนี้ทำรอบคัน นะครับ เก็บงานรอบคันคันนี้ เขาเรียกว่าสีเขียวขี้ม้า เขียวขี้ม้านะครับ ตัวนี้ อืม เขียวขี้ม้า แต่ว่าภาษาฝรั่งผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเขียวอะไรนะครับ
น้ำบอลเหรอ
แต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกสีเขียวขี้ม้าครับ แต่คันนี้ถ้าไปดูในเล่ม ในเล่มรถนะครับ ตาม ตามขนส่งเขาจะเรียกว่าสีเทา แต่เราอะ เราเรียกเอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ บักนี่ผู้หนึ่งล่างรถบักหนึ่งเปิดกระจกอะเอาที่ล่ะ โอ้ยน้ำเข้ารถเลยบ้านี่ ไอ้เดินหน้าไป เอาไปเอามาเซ็ตทำความสะอาดภายในให้ลูกค้าเลยบ้านี่ เออ ฉีดน้ำเซ็ตรถลูกค้าบ้านี่ <laughs> โอ้ย น้ำเข้ารถเต็มเลยครับ
เอานาเต็มเต็มเลยว่า
โอ้ล่ะ โอ้ ว่าแล้วมึงจะเปิดกระจกลงวะ <laughs> ผู้หนึ่งล้างรถผู้หนึ่งสีดน้ำใส่รถ มันก็เข้ารถตัวน้ำบ้านี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ